กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้พอเที่ยงมาเปิดคลิปอยู่กับหวยหลังบ้านแม่เนาะ เพราะว่ามีที่มาที่ไปครับแม่เนาะเพิ่นว่าฝันเมื่อคืนหมาดๆว่าซั่นเป็นผู้ชายร่างใหญ่ ย่างขึ้นจากห้วยนี่ล่ะแม่เนาะว่าจังได๋ก็เป็นเจ้าที่เจ้าทางแน่นอน เพิ่นย่างเข้าไปในบ้านแม่เนาะนี่ล่ะบ้านหลังนี้ครับผมไปนั่งเล่นอยู่หั่นบอกว่าจะเอาโชคใหญ่มาให้ว่าซั่น ไผสิบ่อยากได้โชคใหญ่เนาะแม่เนาะว่า อุ้ยสามตัวจะๆครับผมท่านผู้ชม แต่ว่าสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงจะพี่น้องไปฟังจากปากแม่เนาะเองเนาะครับผมเนาะแต่ว่าก่อนเราจะไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับแม่แม่นอกเนาะ
แม่เนาะครับผมครับสวัสดีครับแม่เนาะครับสวัสดี
แม่เนาะแม่เนาะ
สวัสดีจ้า
ครับ
แม่เนาะเพิ่นเป็นยาเป็นยาครับ เป็นคุณย่าของน้องจันเจ้าเขาก็ตื่นมางงมาเงงขึ้นมา
ครับผม
ได้ยินแม่เพิ่นบอกอยู่เด้ แม่เพิ่นว่าน้องบอกเด้
ครับผม
น้องบอกแล้วว่าซั่น
ครับ
แต่ว่าตัวนี้เขาจะเอาคลิปยาก่อนเนาะ
ครับผม
คุณยายเพิ่นก็มีความฝันดีดี
ครับแม่เนาะครับผม
คุณแม่เนาะ ฝันว่าจังไดก็แม่บอกสู่ เอฟ ซี เพิ่นฟังหน่อยครับ
ฝันว่าผู้เฒ่ามาหา มาขอกินข้าวนำ มานอน มานอนอยู่นี่ก็มาขอกินข้าวนำ
อืมนอนอยู่ไสนอนอยู่ไสครับคุณแม่
เพิ่นก็มา นอนอยู่เรือนนี่ล่ะ
อืม ผู้เฒ่ามาแต่ไสครับ
จักเพิ่นมาแต่ไสเพิ่นมาขอกินข้าวนำ เพิ่นก็มาบอกเลข
ครับ ครับ
เป็นเป็นผู้ชายหรือเป็นแม่หญิงแม่ ผู้เฒ่าน่ะแม่ มันเป็นผู้ชายหรือแม่หญิงเพิ่นมามาขอนอนนำเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
อืมผู้เฒ่าผู้ชายครับ
อ๋อ เจ้าที่เนาะแนวนี้เนาะ
ครับ
อันผู้ชายเจ้าที่เด้
ครับ
เจ้าที่เจ้าทาง
เป็น ย่างมาได้ส่วนไหนหลังบ้านหรือหน้าบ้านหรือตามหนทางครับหรือตามถนนครับเนี่ย
มาแต่หลังบ้าน
โอ้หลังบ้าน
หลังบ้านแล้วว่ามันเป็นห้วยเด้ทั้งนั้น
โอ้ทางนี้เป็นห้วย
แม่นเป็นห้วย
มาแต่หลังบ้าน
โอ้สิเป็นเจ้าที่เจ้าทางแหล้วสั่นเพิ่นครับ
ทางนั้นมันจะเป็นป่า
มันเป็นห้วยครับผมเหมือนป่าได้มันเป็นห้วย
ห้วยแล้วนะ
ห้วย
ป่ายางนั่นอยู่ฝากห้วยผู้ใดนั่น
คลองแล้วนั่นอยู่หั่น นั่นป่ายางเขียวๆนะครับ
ป่ายางนั่นฝากห้วย
อืมครับผม
ห้วยห้วย
ค่ะ
คันกลางเนาะแม่เนาะเพราะว่าถามแม่นอกงวดก่อนนี่
จ้า
เป็นห้วยโอ้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่นขึ้นมามาหาให้โชคให้ลาภน้องจันเจ้า เพิ่นเขามานอนอยู่นี่บ่ครับผมนอน
แม่น มานอนอยู่นี่ล่ะ
แม่นอกอ๋อแม่นอกก็นอนอยู่นี่
แม่น
ครับ
เพิ่นก็มานอนอยู่นี่คือกัน อื
แม่น มานอนอยู่นี่เพิ่นก็ขอกินข้าว
ม มาขอกินข้าว ว้ายแม่บ่ใส่บาตรให้เพิ่นบ่
ได้อิหยังล่ะครับให้เพิ่นกิน อาหาร <laughs> ถามไปเถอะเนาะพ่อเทืองเนาะ
บ่ทันได้
แม่น
บ่ทันได้กินแหล้ว แต่ว่าหั้นเพิ่นมาขอกินข้าวว่าสิแต่งให้กินบ่ทันได้แต่ง
อ๋อ
แต่บ่ได้แต่ง
เนาะ
รู้เมื่อก่อน
โอ
คันเฮาได้โชคได้ลาภงวดนี้ก็เนาะเฮาจังสิได้ใส่บาตรวัดพวกให้เนาะแม่เนาะ
้ อืมเพิ่นอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลล่ะครับซั่นน่ะ
อืม เจ้าที่เจ้าทาง
ครับ เอฟซี
ปกปักรักษาอยู่นี่ล่ะมันก็สิอยากได้แม่นแหล้วธรรมดาแหล้วเนาะ
ครับ ครับ
อือ
เพิ่นมาบอกโชคอยู่บ่ครับ
แม่นเพิ่นมาบอกเลขนำ
ครับ
อืมเพิ่นให้ตัวใดแม่
เพิ่นให้หนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสามอืม
ครับ
หนึ่งเจ็ดสาม
กับสามเจ็ด
หนึ่งเจ็ดสามสามเจ็ดก็ตกกลับคือเก่าล่ะแม่
ตัวกลับกัน
หนึ่งเจ็ดสามสามเจ็ด
อืม
กับหกศูนย์
ครับหกศูนย์
อืม
ครับผม
สามเจ็ดนั่นเป็นบ้านเลขที่แม่นบ่คะคุณแม่
แม่น
อ๋อมันตรงกับบ้านเลขที่
สามเจ็ดเป็นบ้านเลขที่แม่น
ค่ะ
อ๋อ
ครับผม
มันตรงกับบ้านเลขที่พอดีเลยครับผมหนึ่งเจ็ดสามแต่ว่าบ้านเลขที่เป็นของคุณแม่เนาะนี่เป็นสามเจ็ด
ครับ
มันก็ต้องมันต้องมีบ้านเลขที่นำคือว่าเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมครับครับแม่นครับ
เพราะว่าเพิ่นมานอนอยู่กับหนีเลยมานอนอยู่บ้านหลังนี้เลยจ้า
ครับ จ๊ะเอ๋
เฮ้ยว่าจะเริ่มยิ้มแล้วครับผม เอฟ ซี หนึ่งหันตื่นมาหนึ่งหันย่างมาพโยโกโยมาผู้เดียวโอ้ยออกมาจากห้องผู้เดียวเด้
เพิ่นมาขอกินข้าวแล้วเพิ่นก็บอกเลขเลยบ่ครับ
แม่น
อืม เว้าออกมาเลย
อืม
แม่นเว้าออกมาเลย
ครับผม
โอ้แนวนี้คันเลขออกหนึ่งเจ็ดสามนี่ใส่บาทให้เพิ่นเด้อแม่
หนึ่งเจ็ดสาม จ้ะ
ครับ สองตัวตัวไหนก่อนนะครับคุณแม่
สองตัวสามศูนย์โอ้หกหกศูนย์
หนึ่งเจ็ดสามกับหกศูนย์บ้านเลขที่นี่
ครับ
แม่น
สามสิบเจ็ดมันสามสิบเจ็ดมันก็เป็นตัวกลับของหนึ่งเจ็ดสามเพิ่นบอกอยู่แล้ว
อืมกับบ้านเลขที่เนาะครับเนาะ
แม่นบ้านเลขที่
อืม
ครับผม
สามเจ็ด
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมได้ล่ะหกกับเก้าได้เนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับผมแม่นครับหกกับเก้ามันก็
หันหัวขึ้นหันหัวลงแน่เด้
ตัวเดียวกัน ครับ ครับแม่นครับ
บอกหกศูนย์ออกมาเก้าศูนย์เลยห่วยหงายหลังเด้
ครับ ผู้เฒ่า
อ๋อเพิ่นก็สิแต่งข้าวให้เพิ่นกินพอดีกับหัวเมื่อบ่แม่
แม่นก็รู้เมื่อบ่ทันบ่ทันได้แต่ง
อ๋อ
อืม
เนาะอ้าวบ่เป็นหยัง
กำลังว่าสิหา
ครับ
เฮาได้งวดนี่ล่ะเฮาจังค่อยใส่บาตรให้เพิ่นเนาะแม่เนาะ
แม่น
เอ้ออาจารย์เอ้ออีหยังเนาะโอ้ยนี่แต่หยังมาให้เอ้าสิถามหยังอีกว่าแอม
มาผู้เดียวเฒ่าก็บ่ได้แต่งให้กิน แต่ผู้เฒ่าก็น้ำเก้า แต่บ่ต้องแปลเนาะครับพ่อเทืองเนาะ
บ่แปลเพราะเพิ่นมาบอกตัวเลขอะเด้
ครับ แต่บ้านเลขที่นี่จะสำคัญเด้ครับนี่
สำคัญมันก็ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันครับ
มันเพียงแต่ว่ามันเป็นตัวกลับไปซื้อหนึ่งเจ็ดสามบ้านเลขที่สามสิบเจ็ด
เพิ่นก็มานอน ครับ ครับผม
กับหกศูนย์
เออ
อืม ครับ
มันก็ไปตัดตัดออกจากหนึ่งเจ็ดสามมันก็เป็นเจ็ดสามสามเจ็ดอยู่แล้วกับหกศูนย์มันก็เลขมันก็อยู่ในนี่คือเก่าแต่ว่าหกกับเก้า
ครับผม งวดวันที่ ครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกันห
ครับผัม
นหัวขึ้นหันหัวลงงวดวันที่สิบหกมิถุนายนสองห้าหกแปด
ครับผม ครับ
เอาให้แม่พนยกให้พี่ให้น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งก่อนตัว
ครับผม ครับคุณแม่เนาะถือไว้นะครับ
ออกมาหนึ่งเจ็ดสามนี่ใส่บาทให้เลย
หนึ่งเจ็ดสาม ครับ
เนาะเอาเบิ่งเอาครับผมแคปหน้าจอไว้เบิ่งครับอันนี้เป็นตัวเลขของแม่เนาะแม่เนาะนี่ฝันว่าเป็นผู้ชายครับผมย่างมา
คุณแม่ ลงมาหน่อยจักหน่อยลงมาเออหนึ่ง
ย่างมาแต่ทางนี้ครับผมนี่
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวทางนั้นจะเป็นหวย ที่ที่เห็นต้นยางนั่นอยู่ฟากห้วยได้อครับนั่นยางคือมาแต่ทางนี่ละมานอนเล่นน้ำแม่เนาะอยู่นี่มาขอกินข้าวว่าซั่นแต่แม่ว่าก็สิแต่งให้กินอยู่คือกันอยู่แต่ว่าหันตื่นก่อนเมื่อก่อนเนาะเพิ่นเพิ่นบอกเลขหนึ่งเจ็ดสามกับหกศูนย์เด้อครับผมท่านผู้ชม บ้านเลขที่กะสามเจ็ดเป็นตัวกลับอยู่แล้วครับผมไผมากกะแคปหน้าจอไปเบิ่งเนาะนี่ครับผมมีน้องจันเจ้าอยู่นำอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมงวดนี้ขอให้ออกสามหนึ่งเจ็ดสามตรงๆเนาะครับผมเนาะพอได้ใส่หยาดบาทพกให้เพิ่นเนาะครับผมเนาะอ่ะให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานครับผมแต่ว่าก่อนปิดคลิปมื้อนี้พอเที่ยงก็มีของดีมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าครับผมของซอยขาซอยขายสีพึ่งน้องช้างเนาะครับผมเนาะผู้ใดได้ไปขายของดีดีครับผมท่านใดอยากได้ก็ไปฟังรายละเอียดจากปากผู้ใดพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะขอบคุณหลายแม่ขอบคุณหลายครับ
จ้า
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี เอฟ ซี เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยขาซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ เอ่อ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ไม่รถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำ อ่ามีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ อ่าคนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เออเขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องสร้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูปรัสราก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตที่ไปที่เหนือที่เหนือไปอ่ามันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีก
ครับผม
เป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ลูกญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับ
เอ่อมีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีหนองสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่า ทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบอกตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ครับ ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปูนโบเอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่ นี่มันใบคูน
โอ้ปฏิฐานอยู่ครับเหมือนนั้น
เออเออ
<laughs> เป็นเป็นเป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับพระลงในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไรร้อยแปดจบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์บนอธิษฐานจิตให้อ่าคืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้ร้อยสองปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก อ่า อ่าท่ายไป สองปู่รอด อ่าวัดกุดคูน
อืม
อ่าปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
อ่าสามปู่เปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างกันบรรทัดดูครับ
ครับ
นี่นี่นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง อ่านี่มันบวกบวกสายได้บ้าน
ครับ
เพิ่นมาจากสายสายบ้านเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา